ว้าว
ดีใจ
เร็วเหมือนกันนะคะเอาจริงๆ
จริงแป๊บเดียว EP เท่าไหร่ละ 11
EP 11 แล้ว
แล้ว
เร็วมากอะเร็วแบบเร็วมากๆเลยค่ะ
ก็เร็วเร็วมาก ตอนถ่ายนานนานตอนฉายแป๊บเดียว
ตอนออนนี่แป๊บเดียว
ใช
<laughs> แต่สนุกค่ะสนุกทุก
่
EP เลย
ใช
แล้วก็
่
EP นี้ก็สนุกเป็นพิเศษเลยเนาะ
ใช่เพราะว่า EP นี้มีความพิเศษเพราะเราไปนี่กันไปเล่
ไปไหนคะ ไปไหนนะคะ
เล่
ไปแพร่
ไปแพร
อันนี้คือมุกใช่ไหม
่ เล่นทำอะไรตลกตลกไปแร่
เออ
ไปแพร่
เออ
ไปแพร่กันใช่เพราะว่าไปเขาเรียกว่าไงดีไปสืบสานวัฒนธรรมคือมันน่าจะเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาว
อืม
ใช
เวอร์ในปิ่นภักดิ์ที่แบบแฟนๆแล้วก็ทุกคนที่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้น่าจะแบบ
่ ไปตามรอยใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าภาพสวยแล้วก็ กิจกรรมที่เราไปทำในซีรีส์ก็คือค่อนข้างที่จะเยอะมากทั้งอะไรนะทอผ้าซิ่น
ใช่ ใช่เออ
ทำโคม
โคน
โคมลูก
โคม
โคนทำทำไม เขินอ้าอายคนเบะ
โคม
โคมโคมโคม
โคม อันที่มันแบบ
โคมลอยโคมลอย
ใช่โคมลอย
อะไรอย่างนั้น
เออ
ใช่
ใช่ แล้วก็ชุดสวยมาก
ชุดสวยมีอันนี้ด้วยมีรำด้วยแบบพื้นเมืองเลยล้านนาเลย
ๆ พี่ปิ่นล
ใช
ก็จะแต่
ำ
่
งชุดแบบชุดล้านนาเลยเนาะ
แต่งชุดล้านนาเลยแบบคนสมัยก่อนเลยสวยเลยทุกคนแต่งแบบ
สวยมากค่ะสวย
เพราะว่าเราสวยชุดมันส่งด้วย
ชุดส่งคนคนส่งอะไร
ส่งของ
จ้ะ
<laughs> อาทิตย์ที่แล้วก็คือทะเลหวานเลยนะอาทิตย์ก่อนๆแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
อาทิตย์นี้เนี่ยไง
หนูบอกแล้วว่าหลังจากนี้ก็ให้เตรียมใจเยอะ
มันจะ
มีคนจับได้แล้ว
มัน
ใครจับคะ
ใช่ไหม
ตำรวจ
มันมีคำขู่ปิดท้ายอะเนาะ
ๆ คุณอ้อน
คุณอ้นไง
อืม
แต่เขาจะทำจริงหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่จริงๆความนี้
เดี๋ยว
ความรักมันไม่ใช่ความลับแล้วนะมันมีคนรู้หลาย
อาจจะต้องรอดู EP นี้ด้วยกันก่อนว่าแบบบางที
อืมแล้วค่อยตัดสินใจใช
เราอย่าไปตัดสินคนที่ผิวเผินอาจจะต้องรอก่อน
่
แล้วตับมันจะเริ่มพังหรือยังเพราะว่ามันแบบ
ให้อีกหนึ่ง EP ค่ะใช่
หลังจากนี้อาจ จะเจ็บตับกันแล้วค่ะ
วันนี้มาเก็บความสุขเยอะๆ เพราะหลังจากนี้
spoil มันเนี่ย
เออ
เฮ้ย
ไม่แต่ว่าคุณปิ่นไปที่ไหนก็ฮอตที่นั่นเลยนะ ขึ้นเหนือออกใจผู้ฮอตหมดยังไงดีเบกก
อืมเจ้าเมืองรา
อ๋
ี้
ม
อเป็นยังไงสิ
ข้อ เจ้าเมืองรามก็อาจจะมีการเข้าหา
อืม
อืม
บ้าง
เออ
แต่อันนี้ไม่ยอมหรอกค่ะ
เออเราจะปฏิเสธเขายังไงอ่ะคนเก่าก็ยังคาราคาซังอยู่เลยนะ
อ๋อคุณเกลือ
อ๋อหนูเหรอ หนูว่าคุณปิ่นเขาก็ชัดเจนในฉบับของเขาถ้าอะไรชอบืก็ชอบอะไรไม่ชอบก็จะบอกว่าไม่ชอบก็แบบ
อ ม อืม
แต่สุดท้ายเราก็อยากเป็นกำลังใจให้เขาทั้งสองคนทั้งคุณปิ่นแล้วก็ทั้งท่านหญิงอนินเลยก็
อืม
อยากให้ฝ่าฟันความรักครั้งนี้ไปด้วยกัน ใช่เพราะว่าหลังจากนี้มันอาจจะเจอ
มันจะเจ็บ
มันจะเจออะไรเยอะเยอะขึ้นแล้วก็คนดูน่าจะแบบ
เจ็บเจ็บเจ็บปวดใจ
ตับพังไปเลย
นิดนึงค่ะ
เออเขาต้องใช้ทิชชู่เยอะขนาดไหนต้องสั่งมารอไหม
เอาเยอะเพราะตอนเราดูก็
โห
น้ำตาไหลฉ่ำอยู่ค่ะ
ก็เยอะหลังจาก EP เนี้ย EP เนี้ยน่าจะแบบว้าวกับวัฒนธรรมความเหนือความอะไรแล้วแต่ EP เดี๋ยวน่าจะได้เห็นตอนท้ายแหละว่าแบบ
เรียกได้ว่าประโลมใจก่อนที่จะพาไป
อืม
เป็นอย่างเงี้ย
เอาเลยเหรอพี่ เริ่มเลย
รอก่อนรอก่อน
เออ
EP หน้าค่อย
อ๋อ เออเออเออ EP หน้าเดี๋ยวมาทำใหม่
เออเออ
วันนี้ก็เป็นอีกวันอีกทีหนึ่งที่ดูกับแฟนๆแบบเยอะมากๆเลย
ใช่วันนี้ก็มีโชว์มีอะไรด้วยที่แบบว่า
ใช่มีโชว์อะไรคะพี่ฟรีนตีลังกา
จ้ะ
น้องเบคจะทำอะไรล่ะพี่ปีตีละกัน
จ้ะ น้องเบคลอยมา
ใช่
เออน้องเบคลอยมา
เหมือนที่พูดวันนั้นเลย
ใครจะเชื่อก็เชื่อเลย
ตั้งเครื่องลอยนะ
<laughs> ก็มีความพิเศษกว่าใครเพราะว่า
อ่า
นอกจากจะได้ดู EP นี้ด้วยกันแล้วก็ยังมีโชว์ที่แบบเราขนมาจากภาคเหนือเลยทั้งหมด เป็น
เออ
ใช
ความแบบ
่
ความเหนือเหนือหมายถึงเหนือความคาดหมาย
เราจะมีช้างบนเวทีเหรอ
ภาคเหนือเลยเหนืออะไร
มีช้างบนเวทีไหม
ช้างมีแต่กระต่ายนี่จ้ะ
น่ารักไหม
กระต่ายจ้ะ มีกระต่าย
อันนี้คืออะไร tie-in สินค้าหรือเปล่า
ไม่ได้ขายของเลยแต่ใส่สบายจ้ะ
เออ
เออใส่สบายจริง
สบายแค่ไหน
ไม่รู้ต้องลองซื้อดูค่ะ
เออเห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวออกไปซื้อเลย
เออ
เก่งมาก
เออ อ่ะแล้วอ่ะ
ครับ
โชว์เหรอโชว์เอาพูดถึงโชว์ก่อนมีไม่ใช่แค่เราสอง
โชว์
เอาโชว์ที่เป็นเรื่องจริง
คนด้วย
ใช่
อ๋อพูดมาเมื่อกี้ไม่ได้เลย
มีหลายคนนะคะมีพี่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 น้องๆใช่
มีพี่ๆในซีรีส์เลย
ใช่มาร่วมโชว์ด้วยค่ะก็แต่ละโชว์น่ารั่กมากเห็นตอนซ้อมก็คือแบบอืม
ใช อืมน่ารักน่ารักน่ารักหมดเลยมันจะแบบว่าเป็นความมาจอยๆมา
น่ารักอ่ะเออ
enjoy ด้วยกัน
ใช่ถ้ารู้จักเพลงก็ร้องตามได
ใช้่
แต่ถ้าไม่รู้จักก็
ทำเป็นว่าร้องเป็นจ้ะ
ดำน้ำไปก่อน
<laughs>
ของเรามีกี่โชว์เอ่ย
ของหนูเหรอคะ
นับนิ้วเร็ว
เรื่องจริงพี่ฟีน
อ๋อเอาเรื่องจริง
เอาเรื่องจริงเหรอเออ
เอ่ม สาม
สามค่ะ
สาม
โชว์ละ 3 ชั่วโมง
สามโชว์
สามโชว์
30 ชั่วโมงค่ะที่โชว์ก็อยู่ตรงนี้กัน
สคบเข้าแล้วนะ
จนหมดวันเลย
สคบจดแล้วนะ
อ๋อโอเคขอโทษค่ะ
สามสามเพลง
พูดเล่น สามเพลงสามโชว์มีโชว์คู่โชว์คู่แล้วก็โชว์เดี่ยว
ใช่ อ่า
จะมีเพลงที่แบบเพิ่งปล่อยล่าสุดหรือเปล่า
เพลงอะไรคะ
โอ้ยเราเพิ่งปล่อยเพลงไปนะ
อ๋อ
เพลงนี้ป่ะคะ
เออ
เกี่ยวก้อย
เอย
เกี่ยวก้อย
นั่นแหละ
เพลงเกี่ยวก้อยหลอก
เป็นไง
เพลงเกี่ยวก้อย
เล่น มีซี่มีอยู่แล้วเพราะว่าเราเพิ่งปล่อย MV ไปแล้วก็ไป่
ใช
โชว์บน T-Pop Stage ครั้งแรกด้วยก็
แล้วเดี๋ยวมาโชว์ที่นี่อีกที่หนึ่งค่ะ
ทุกคนก็จะได้เห็นที่นี่เป็นครั้งแรกที่ทุกคนจะได้เห็นด้ว่
ใช
ยตาเนื้อของทุกคนก็น่าจะแบบว่า ตื่นเต้นเนาะ
ใช่
อืม
แล้วก็มีอะไรอีก
ฝาก MV แล้วกัน
เออฝาก MV ฝาก
เออ MV ล่าสุด
เออ
MV
ฝาก MV
ฝาก MV ค่ะได้ดูกันยังถ้าดูกันแล้วก็ดูอีกรอบนึงก็ได้ค่ะน้องเบคก็เปิดวนทุกวันเลยที่บ้าน
ใช่เป็นการปั่นวิวช่วยกันค่ะ
<laughs> ใช่
เอาฝากถึงแฟนๆที่แบบดูสตรีมมิ่งหรือว่าไม่ได้มาดูหน่อยสิ
อ่าใช
ไม่เป็น่ไรสตรีมมิ่งก็ enjoy กับเราได้เพราะว่า
ใช่ กล้องจับทุก
ใช่คุณภาพดีแน่นอนค่ะ
part แน่นอนค่ะ ใช่ใช่ใช่
อ่าโอเค
พี่พูดถึง MV นิดนึงว่า MV มันแบบพาไปสถานที่ต่าง
ได้
อ๋อ
ใช่ค่ะมันไปในประเทศไทยนี่แหละที่แบบเราคิดว่าทุกคนน่าจะชอบศิลปะแล้วก็วัฒนธรรมของประเทศไทยทั้งแบบหนูรู้สึกว่าใครได้มาก็น่าจะ
อืม
enjoy ทั้งเรื่องอาหารสถานที่ท่องเที่ยวหรือพาหนะที่แบบตุกตุกก็มีแค่ไทยแลนด์หรือเปล่า
ใช่
only หรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่
อืม หนูรู้สึกว่าใครที่อาจจะเคยมา Thailand first time อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าจะไปไหนทำอะไรก็ดู MV แล้วก็ทำตามได้เลยนะ
ใช่
One day ก็คือมีความสุข
มีตั้งแต่
มากๆใช่
เช้ายันกลางคืน
ตอนเช้าไปวัดเสร็จก็ไปนั่งตุกตุกแล้วค่อยไปกินข้าวแล้วก็ขึ้นเรือ
ไปกินข้าว ไปนวดแต่ก่อนแล้วก็ค่อยไปขึ้นเรือ
ต้องใส่ชุด
นวดนี่ชอบจริงๆเนาะ
ต้องใส่ชุดเหมือนพวกเราด้วยไหมคะต้องเตรียมชุดมาเหมือนเราด้วยไหม
เอ้าอยู่แล้ว ใส่ชุด ใส่ก็ได้ค่ะใช่ถ้าไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอ
อืม
จะเชิญมาละกัน
มารักกัน
โอเค
ถูกใจเธอมาตั้งนานห้ามกันหน่อย
เอ้ยลิขสิทธิ์ดิ
อ๋อเกินเจ็ดคำ
ได้นะได้เลย ได้อยู่อ่ะถามนิดนึงเพิ่งไป ปารีสกันมา
ค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากเนาะปารีส่
สนุกใช บรรยากาศดีมากค่ะ
อากาศดีแล้วก็ได้ไปเจออะไรที่อะไรใหม่ๆที่เราไม่คิดว่าจะได้ไปแล้วก็ไม่คิดว่าเราจะไปยืนอยู่ตรงนั้นด้วยทั้ง่คู่ค่ะ
อืม ใช เป็นแบบ opportunity ที่ดีมากๆแล้วก็ขอบคุณเนาะขอบคุณสำหรับทุกๆ opportunity เลยค่ะ
ค่ะ
รู้ใช่ไหมว่ามีแฟนๆเขาบนกัน ว่าเราได้เจอกันแล้วเขาจะบนโอ้โหบนกันเยอะมาก
ก็แอบรู้มาบ้างแต่ว่าหมายถึงว่าเวลาที่ลงอะไรในโซเชียลอ่ะเราก็ลงด้วยความอยากลงจริงๆไม่ได้แบบจะแกล้งให้แบบไปทำตามที่บนหรืออะไรไม่มีเลยใช่
อืม <laughs>
แต่ว่าพอไปเห็นก็โอ้แต่ละคนก็บนกัน
เยอะอยู่นะ
เยอะอยู่นะ
แต่ละอย่างโอ้ทำจริงหรือเปล่า
อ่า
อ่า
น้องเบคต้องตามไปเช็คแล้วแบบนี้
เหมือนจะเห็นว่าทำ
เหมือนเห็นเห็นอยู่เห็นอยู่ค่ะ
เพราะแฟนๆนี่แบบถ่ายทุกรูปที่แบบคนรอบตัวถ่ายเลยนะ เงานิดหน่อยเปรียบเทียบองศาเอาหมด
ตลก
เหมือนนักสืบ เดี๋ยวมันก็จะได้เห็นหมายถึงว่า เวลาที่มันอยากลงหรืออะไรอะไรเงี้ยใช
ก็ จะลง
่
ไม่ลงก็ไม่ลง
ใจเย็นๆใช่
แต่ว่าทำลายแตกมากทำลายแตกแตนมากทั้งรูปทั้ง IG story
ลงก็เห็นไม่ลงก็ไม่เห็น
เบคทำไมใส่หน้าแบบนั้น
ไม่ ไม่เห็นไม่ได้แปลว่าไม่มี
เออ
เออ
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวรอดูเลย
แล้วถ้าอยากเห็นต้องทำไง
อยากเห็นก็ไม่ต้องทำยังไง
ถ้าเราอยากลงถ้าเราอยากลงเราก็
<laughs>
เออโอกาสมีโอกาสไหม
มีโอกาส
หากไม่ดูเป็นการรบกวน
ตอบยากจังเลยเปลี่ยนคำถามดีกว่า
เดี๋ยวเขาวนกันเพิ่มนะ
อะไรนะคะ
เดี๋ยวเขาวนกันเพิ่ม
เขาบนกันอีกเหรอคะ
วนวนวนอะไรคะ
เดี๋ยวเขาวนกันเพิ่มแล้วอยากเห็นรูปมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีรูปแค่นั้นค่ะ
มีคลิปแค่นั้นเหมือนกันค่ะ อืม
อ่า
อืมเม็ดเยอะมาก
มีคอมเมนต์จากทางบ้านนะคะบอกว่าพี่ผมหน้ามาน่ารักมากนี้
ค่ะ โอ้ย ขอบคุณมากเลยค่ะพอดีเพิ่งตัดมาใหม่เลยใช่
อ่า
สำหรับที่นี่เลย
โดย
เดี๋ยว
อืม
เฉพาะ
สักพักหนึ่งจะเลิกตัดละค่ะ
แล้วพรุ่งนี้
พรุ่งนี้หายแล้วค่ะ
เออ
เด็ดเลย
ผมแบบ
อากาศมันเปลี่ยนอะเนอะผมมันก็อยาก
ใช่ ผมยาวแบบเสกได้ผมสั้นก็เสกได้เหมือนกัน
เออ
เออ
เหนื่อยหรือยัง
ไม่เหนื่อย
อ๋อโอเค
มีคอมเมนต์จากทาง
เบคเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
บ้าน
คอมเมนต์อีกแล้วเหรอคะ
ไม่อยากทำบ้านค่ะ
ทางบ้านอีกแล้วเหรอคะ SMS เหรอ
เม็ดเยอะจังคะ
เม็ด
ทำไมเม็ดเยอะ
โอ
อันนี้คอมเมนต์จริงป่ะ
้
จร
คะ
ว่า
ิง
ว่าแต่เราเลยดิ
ถามเบครู้ยังว่า
เม็ดเยอะ
ในแก้วมังกรอ่ะมันมีงาใช่ไหม
มันมีงามันไม่มีงา
มันคืออะไรสีดำ
มันมีเม็ดสีดำดำ
อันนั้นคืออะไรงาหรือเม็ด
เม็ด
แก้วมังกร
มันไม่มีงา
ไม่มี ใครบอกหนูบ้าหรือเปล่า
พี่เนี่ยแหละ
เรารู้ตัวเมื่อไหร่ว่ามันไม่ใช่งา
เราเชื่อไปหมดเลย
เหมือนเห็นแฟนๆบอกอยู่ว่าไม่มีงาไม่มีงา
<laughs> แกล้งแกล้ง LL
นี่ไงแฟนๆเขาบอกว่าเม็ดเยอะพี่ฟรีนเป็นแก้วมังกรหรือเปล่า
เออ
ก็คือถ้าสมมติผ่าออกมาไม่มีสีขาวเลยมีแต่เม็ด
เบคเข้าใจปะ
หมายถึงหนูอะ
เบคเข้าใจไหม เออแต่เบคเข้าใจไหม
ว่าพี่ปีนเม็ดเยอะเหรอ
เออ
ตัวเองก็เม็ดเหมือนกันนั่นแหละโห
เม็ดเยอะทั้งคู่
เออ
เออ
เปล่านี่เปล่า เราเปล่า
ค่ะค่ะ
มีอีกไหมคะคอมเมนต์ทางบ้าน
มีคอมเมนต์จากบ้านไหมคะ
อ๋อ
พี่ตามไม่เนี่ย
อ่ะถามดีกว่าการไปแฟชั่นครั้งนี้ก็เรียกว่าแบบเป็นความแบบฝันของพวกคุณสองคนมาก่อนเลยนะว่าอยากไป
ค่ะ
ก็ไม่คิดว่าจะแบบ
จะไปยืนตรงนั้นได้ไปอ่ยู่
ใช มันดูยิ่งใหญ่เนาะ
ตรงนั้นใช่ค่ะมัน
แล้วยืนแยกกันอยู่เลยนะ
มันอยู่มันเหมือนไปยืนอยู่ตรงแบบในคนที่แบบเขาระดับโลกกันทั้งหมดเลยคือแถวห่น้าของแบบ
ใช วงการบันเทิงของแบบ world เนาะวงการบันเทิงของ world เลย่อะ
วงการคืออยู่ตรงนั้น อืมใช เรายังรู้สึกว่าเรา
ตัวเล็กตัวเล็กนิดเดียวเองแต่เราไปอยู่ตรงนั้นก็
ตัวเล็ก มันตัวเล็กที่สุดเลยอย่างเงี้ย
เออ เพราะฉันเป็นไก่เน่าเหรอ
ฉันเป็นไก่เน่าทุกทีเลย
อ่ะแต่ว่าช่วงนี้ก็คือเราก็แบบไปงานแฟชั่นเยอะมากนะเป็นยังไงบ้างคะ
อืม ก็ดีใจค่ะดีใจที่ได้รับโอกาสหลายๆอย่าง
ใช่
เนาะในวงการก็ ลองทำอะไรเยอะขึ้นแล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆอืม
ชอบเนาะชอบไปดูแบบ different design ความ unique ของดีไซเนอร์คนนั้นรู้สึกว่าสนุกสนุกมากค่ะ
ใช่ อะไรใหม่ๆอืม
inspire อะไรบ้างเราบ้างคะไปมาแบบหลายงานแล้วในเรื่องของแฟชั่น inspire อะไร
อาสำหรับหนูอะหนูรู้สึกว่ามันคืองานศิลปะชิ้นหนึ่งที่แบบเขาคิดมาอย่างดีมากๆในการที่จะแบบได้ออกมาโชว์สักครั้งหนึ่งหรือว่าได้ออกมาอย่างสมมุติไปแฟชั่นหรือว่าสินค้าอะไรก็ตามที่เราจับอะค่ะเรารู้สึกว่าเออวันหนึ่งเราก็อยากทำอย่างนั้นได้เหมือนกันเราอยากเอาศิลปะความเป็นตัวเองหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยออกมา
อืม อืม อ่า
presentation อย่างนั้นบ้างแต่ว่าก็
อืม
hopefully ค่ะ one day
อืม
อืม
สำหรับน้องเบคหนูชอบ story ของ เรื่องนั้นที่เขาจะ create
อืม
แต่ละดีไซน์แต่ละแบรนด์แต่ละแฟชั่นทุกๆทุกๆอย่างเขาจะมี story ของเขาที่เขาอยากสื่อสารออกมาผ่านเสื้อผ้าหน้าผมลุคทั้งหมดอะ
ใช่ อืม
ชอบดูมากๆแล้วรู้สึกว่าตาค้างแล้วว้าวทุกทุกทีอะแม้ว่าจะดูโชว์ไหน
จริง
อืม
อ่ะ เมื่อกี้มีการช่วงแรกมีการ present กางเกงเสื้อผ้านิดนึงมีขายอะไรยังไง
มีขายออนไลน์ด้วยค่ะ
present หน่อยไหมคะ
present
ที่
Inspiration มาจากอะไรลูก
inspire นี้เป็นเมืองเหนือเจ้า
เออเจ้า
อันนี้ มีโคมด้วยเจ้าโคม
เห็นไหมอะ
โคมอีเจ้า นี่โอ้ เยอะแยะเจ้ามีน้องสาสะด้วยนี่เห็นก่อ
ไหนอะน้องสาวแสงอยู่ไหน
นี่
โอ้ยงามแต่
นี่
เจ้า
งามกะเจ้าเออสมาร์ทเจ้า
อ๋อเหรอ แล้วเสื้อเสื้อเสื้อ
เสื้ออะเสื้อเป็นยังไงเป็นโคมเป็นงี้ เป็นงี้ข้างหลังปักอย่างงี้เอ้ยไม่ใช่ปักเออสกรีน ผิด เป็น feel สกรีน
ใช่ก็จะเป็นเสื้อน่ารักน่ารัก
อ่า อะไรอย่างนั้น มีขายค่ะที่ถ้าสมมติว่าไม่สะดวกมาหน้างานก็สามารถค่ะ
Pre-order ใช
pre-order ได้ใน Line แอด
่
อันนี้
ก็มีอะไรเยอะแยะเลย
อันนี้เป็นแบบประมาณนี้หรือว่ายังไง
สำหรับ EP นี้ใช่ค่ะก็คือออกแบบใหม่เลยทุกๆ
Special special only one
special มาก เขาบอกว่าตุ๊กตาสะสะอันนี้ก็หมดแล้วเหมือนกันค่ะ
ใช่
แล้วที่ออกมากางเกงอาจจะหมดแล้ว
วันนั้น ใช่เหมือนของข้างหน้าหมดแล้วเมื่อกี้ที่แบบ
อ๋อเหรอ จริงเหรอ
ใช่ปะ
อ๋อ
โอ
แล้วส้รุปทุกคนเปลี่ยนเป็นใส่กางเกงตัวนี้
มีไซส์อะไร
free size มั้งคะ
Free size ค่ะ
free size ค่ะ free size free size
พี่แต่ไม่เท่ากันนะฟรี size ของน้อง free size ของน้องเราไม่เท่ากันนะลูก
เดี๋ยวหนูเก็บเรื่องนี้ไว้
ไว้พิจารณา
สำหรับ EP สุดท้ายอาจจะมีอีก
ใช่ ใช่ค่ะใช่เดี๋ยวหนูบอกผู้บริหารให้เลยค่ะ
ไม่แล้วตอนเปิดโชว์ทุกคนใส่กางเกงตัวนี้
ใครบอกหนูลูก
แม่เขาบอกหมดแล้ว
อ๋อหมายถึงว่าเขาเปลี่ยนใส่เลยตอนนี้
ใช่ใช่ไหมคะ สรุปไม่มีใครใส่สักคน
ขอถามพี่ฟรีนหน่อยล่าสุดก็คือได้ไปกระทบไหล่ซุปตาของเมืองไทยน้องเกล
ใส่สบาย อ๋อ
เป็นไง
น้องน่ารัก
มันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไงเล่ามา
น่ารักมากหนูแบบน่ารักมากน่ารักแบบ
แล้วนั่งข้างเขาด้วยนะ
คือแค่มองหน้าน้องก็น่ารักแล้วอ่ะแล้วน้องแบบเดินมาเล่นด้วยเขาหนูว่าเขาเป็นเพื่อนกับหนู
เขาเป็นเพื่อนกับเราแต่ไม่ยอมเป็นเพื่อน
เขาหยิบอันนี้มาให้หนูเล่นด้วยใช่ใช่พวกหัวใจพวกอะไรที่โปรยใน
ที่โปรยโปรย
อืม
งานแล้วเขาก็เอามาให้เล่นแล้วก็แบบ โดดโดดโดดหนูก็ cheer up เก่งมากเกล
เขานั่งข้างๆเราด้วยนะ
ใช่น่ารักมากเลยอ่ะ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นสิคะก็แบบไม่กล้าจะแบบไปแบบ
ขอถ่ายรูปเขาเหรอ
ไปขอถ่ายรูปไปอะไรเงี้ยเกรงใจค่ะแต่ว่าก็แบบแค่มองก็ เข้าใจมากว่าทำไมถึงแบบมีคนแบบรักน้องแล้วก็เอ็นดูน้องมากๆแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคน อยากเป็นเพื่อนน้องเกล
แต่เป็นเพื่อนน้องเกล
ใช่
ใครอายุเยอะกว่ากัน
อืม
น้องเกลหรือน้องฟรีน
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันกันกับน้องเกล
อายุเท่ากัน
อ่ะ
เดียวกัน
3 ขวบ3 ขวบจ้ะ
เออ เออ
น่ารักเนาะ
เออ
แก้มชมพูแบบโอ้
อืม
อ๋อนี่ไงหนูอันนี้หนูมีหน้ามาเหมือนน้องเกล
แต่พูดต้อง twerk ได้เหมือนเกลนะ
twerk ได้เหมือนน้องเกล
เออ เออ
โอ้ย
จะเขิน ตอนนี้เลยเหรอ
เออ คู่กับเบกกี้ไงในฐานะรุ่นพี่สนิทกับน้องเกลมาก่อน
ให้ความสวยมันติดหนูบ้างได้ไหม
หนูสวยอยู่แล
อ๋อ้โอเคค่ะ
ว
ถ้าเบกกี้ทำน้องฟินทำด้วย
เออ
วัดใจกันละอ่ะวัดใจกันละ
แกพูดว่าไม่ทำสิ
แก
เราจะได้ไม่ต้องทำอืม
work หน่อย work แบบคู่กับน้องเกลหน่อยค่ะเพื่อนกัน
อะไรนะ
work เป็นเพื่อนน้องเกล
ให้พี่แพรไปเป็นเพื่อนก็ได้
เออ
เก่งมาก
เออ
เป็นแฟนก็ต้องไปดูเอาเอง
เราเห็นอะไรไหมนะ
มันได้อะไร
อ่ะอ่ะสุดท้ายให้ฝากให้แฟนๆติดตามหน่อยอีกโค้งสุดท้ายที่เหลือ
ครับ
เหลืออีกแค่
อีกแค่
ห้า EP หลังจากนี้ หูพอเราดูมาแล้วมันแอบแบบ
ใช่หลังจากนี้มันหนักอ่ะ
อย่า spoil ดิ
หนูไม่รู้เลยว่าแบบ เขาจะยิ้มได้อีกทีเมื่อไหร่อะ หลังจากนี้
ยากค่ะ
เพราะว่าเนื้อเรื่องถ้าคนที่อ่านนิยายหรือว่ารู้พล็อตเรื่องมาประมาณนึงมันจะแบบ ก็จะน่าจะเดาออกว่าจะเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ใช่ค่ะก็
อืม มันจะเป็นซีนใหญ่เหมือนกัน
ซีนใหญ่ทุก EP เลยเนาะหลังจากนี้
ใช่ใช่หลังจากนี้ซีนใหญ่ทุก EP สำคัญทุก EP <sighs>
ไม่เป็นไร โอ้ชีวิตมันมีพรุ่งนี้เสมอ นั่นแหละก็
ไม่ห้ามเลย
อ้าวมามี inter fan เยอะมากให้เบกกี้ฝากหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจก็ได้เนาะ
ฝากเป็นกำลังใจเหรอ
ใช่ inter fan เต็มเลยเนี่ยตอนเนี้ย
Okay, so today is the not the last, sorry. <laughs> Today is the EP11, so let's say not middle, but a bit more than middle. Today we're gonna go to what is Phrae? Phrae.
แพร
We're going to Phrae.
่พูดได้แพร่
Yep, we're going to Phrae.
จังหวัดแพร่
So it's a different setting, different scenery. I think you guys will really enjoy it. So if you guys can't make it, there is live streaming tickets, 850 baht. You can probably still buy it and enjoy the whole performance with us. So we have many shows, many things planned for you guys, and yeah, enjoy.
พี่ได้ฝากไหมฝากภาษาเหนือ
ฝาก ฝากโอ้
ทำได
หยอก้หยอก
วสัน
พี่หนึ่งลองฝากแบบน้องเนยก็ได้นะถ้าที่หนูทำเลยนะ
ฝาก อ๋อฝากเหมือนน้องเนย
ฝากเป็นน้องเนยเสร็จแล้วหันไปทงเป็นน้องเกล
ขอเป็นตัวเอง ได้ไหมคะโอเคก็ฝาก EP หลังจากนี้ละกันวันนี้ก็มาสนุกด้วยกันในความเป็นภาคเหนือก่อนสักหนึ่ง EP แล้วก็
มันเหนือตรงไหนอ่ะ
ฮะ
มันเหนือตรงไหนอ่ะ
วัน EP นี้ไง
ไม่พี่ฟินต้องพูดเหนือ
อ๋อเหรอ
อืม
น้องบอกพี่เปล่า
เออ พี่เปล่าเลยโอเค
<laughs>
ต้องพูดว่าอะไรก็ฝากต้วยนะเจ้า
อ่า
EP นี้นะเจ้าก็มาม่วนนำกันเด้ออ้าย
อ่าไปแล้วอ่อน
เป็นอีสานไปเลยอะไรประมาณนี้ละกันค่ะฝากด้วยเจ้า
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีจัดนักเจ้า
ขอบคุณค่ะ